ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพอดีมือไปโดนเนาะ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณ วัดชนจากหัวน็อตแบบนี้เนาะครับแบบชนจากหัวน็อต จากแป้นก็ได้จากแป้นดีกว่าครับ จากแป้น ตัวนี้นะครับแป้นตัวมุมก้มเงยตัวนี้ วัดลงมาอยู่ที่6 เซนกับอีก2 มิล นะครับผมประมาณนี้เลยคือประมาณ6 เซนได้ก่อนครับ แล้วก็สายหาเลยนะ ทิศใต้ใช่ไหม หันหน้าจานไปทางทิศใต้ แล้วก็สายไปทางทิศตะวันออกนิดเดียว นะครับผมตอนนี้ก็สัญญาณมาแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูสัญญาณกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة
สัญญาณก็มาประมาณ 68 นะครับผมคุณภาพสัญญาณช่องนี้ก็อยู่ ประมาณนี้ครับสำหรับตรงพื้นที่บ้านผม นะ ดาวเทียม asiasat 5 นะครับ ก็ลองเช็คช่องรายการอื่น
من العذاب.
ดูซิ
ولو
ช่อง
وقوله غبوقها
มาดีนะ มานะครับมา
أي
رغم ارتفاع سعر
นี้
يا
มาหมดนะครับผมมาหมด
ريالات.
وأنا جبريل.
إن شاء الله في النهائي.
ซาอุ1มานะครับช่องไฮเดฟด้วย มาหมดเลยนะครับผมมาหมด
لتلقي الأسئلة
ดู ช่องแนวเวอร์ก็ได้ครับดูช่องแนวเวอร์
ولطالما.
ช่องแนวเวอร์เป็น RTII 70% นะครับผม 70% ก็ถือว่า จบ การปรับตั้งจานดาวเทียม asiasat 5 แบบ งงๆพอสมควรนะครับผมเราเน้นดาวเทียมไทยคมนะแต่ว่า asiasat 5 ตามที่ผมบอกก็คือ ตามที่ผมบอกก็คือว่า
الولايات المتحدة الأمريكية.
เอา ปรับน็อตก้มเงยประมาณ6 เซนนะครับผมอยู่ที่ประมาณ6 เซนกับอีก2 มิลนะครับผม 6.2 เซนติเมตรนะครับนับจากแป้น ดาวเทียม นับจากแป้นมุมก้มเงยนะครับผม
بربكم فآمنا.
เดี๋ยวไปอธิบายที่หน้าจานดีกว่าเนาะ
ربنا.
ก็นี่นะ นับ โอเคนะครับ นี่ เมื่อกี้ต้องตัดคลิปวิดีโอไปขอโทษด้วยนะครับตรงนี้ นับจาก แป้น ตรงนี้เลย แป้นนี้ วัดลงมา จากนี้นะวัดลงมา 6.2 เซนติเมตร นะครับผมวัดลงมา 6.2 เซนติเมตร แล้วก็ หันหน้าจานไปทางทิศใต้นะครับแล้ววัด จากตรงนี้มา 6.2 เซนติเมตร ทิศใต้คือฝั่งนี้ คือมันจะอยู่ทางทิศใต้จ๋าๆเลยล่ะครับทิศใต้แบบใต้จริงๆเลย105 องศา สำหรับ หมายถึงตำแหน่งดาวเทียมนะครับ105 องศา อยู่ที่เส้นศูนย์สูตรโคจรอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรนะครับ หันหน้าจานไปทางทิศใต้แล้วสายไปทางทิศตะวันออกนิดนึง แต่ว่าดาวเทียมมันไม่ได้อยู่ทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับมันอยู่ทางทิศใต้ตรงๆเลยแต่เราใช้คำศัพท์แบบนี้น่าจะเข้าใจกันนะครับ ประมาณนั้น ก็คือจาก ทิศใต้ สายไปนิดนึง นิดเดียวหรือบางคนอาจจะจากดาวเทียมไทยคมก็นิดเดียวครับ หันไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกที่คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านวัดมุมก้ม ท่านมี angle วัดมุมก้มนะครับอันนั้นที่นี้ผมไม่มีผมใช้ตั้งแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับอ่ะ มุมก้ม angle วิธีจับ angle ก็คือ วิธีจับ angle ก็คือ เอา angle วางไว้ที่จุดนี้ แล้วก็ปรับมุมก้มอยู่ที่16องศา สำหรับดาวเทียม asiasat 5 อยู่ที่16องศา นะครับแล้วก็ดาวเทียมไทยคม จับตรงนี้เหมือนกันนะครับผมจับที่แป้นตรงนี้ มุมก้มอยู่ที่30องศา นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็เก็บ สายสัญญาณให้เรียบร้อยแล้วก็เอาหมวกใส่ นะ เดี๋ยวผมให้ดูหมวกหน่อยดีกว่า หมวกดาวเทียมของผมนี่มีอยู่ ก็เรียกว่า2แบบก็คือแบบรุ่นใหม่ก็คือ PSI ก็คือครอบคลุมหมวก 5G นะครับผมครอบ LNB 5G กับ ครอบ LNB รุ่นเก่า หมวกอันนี้นี่อายุ 17-18 ปีอะครับผมเป็นจานดาวเทียมของพ่อผมเนาะอันนี้นะ 17-18 ปี นะครับผมเนี่ย นะครับ สำหรับจานดาวเทียมอันนี้หมวกอันนี้ก็อายุเท่ากับจานดาวเทียมมันเนี่ยครับ เท่ากันแต่อันนี้นี่ซื้อใหม่นะยังไม่ได้ปีหนึ่งเลย อันนี้ที่มันเป็นสีขาวนี่ไม่ใช่อะไรนะเอ้ยไม่ใช่ที่มันเป็นสีบรอนซ์เงินไม่ใช่พ่นสี <laughs> เพราะว่าสีเดิมมันก็เป็นขาวแบบนี้ครับ <laughs> ก็เลยพ่นสีเป็นสีบรอนซ์เงินเลย ทนมากนะ หัวตัวนี้นี่ไม่ได้อยู่ที่ร่มบางคนบอกอาจจะอยู่ที่ร่มอะไรแต่ตัวเนี้ยอยู่ตากแดดตากฝนตลอดเลยอยู่บนหลังคาแล้วก็เพิ่งจะเอาลงมาช่วงปีที่แล้วช่วงเดือนกันยาปีที่แล้ว ก็แล้วก็เอามาไว้ที่ดินจริงๆอะรับ ไทยคมก่อนแล้วก็เอามารับ asiasat 5 ที่หลัง เนี่ยนะ จริงๆแล้วเขา ปกติที่เขาจ้างช่างติดตอน 17-18 ปีที่แล้ว เขาใช้ดูโอ เขาใช้หัวดูโอครับ ก็คือใช้จานใบเดียวก็คือไทยคม ตั้งรับไทยคมแล้วก็ดูโอ asiasat 5 มา แต่ว่าการทำดูโอต้องใช้ฝีมือเนาะ เราก็เลยทำไม่เป็น จริงๆก็ทำได้ถ้าเกิดจะลองทำดูก็ได้ครับ แต่ว่า ก็ มันก็ค่อยๆทำไปก็คิดว่าคงจะได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้เป็นจานดาวเทียม2อันก็จะได้สัญญาณที่แรงกว่าเสถียรกว่าแหละครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว สองดวงนะครับผมก็ทำการครอบหมวก ก็เนี่ยครับร่องรอยก็คือเนี่ย ดูโอก็คือเนี่ยครับเขาปาดช่างจะปาดตรงนี้ออกเพื่อที่จะใส่เหล็ก เพื่อที่จะเป็นร่องที่ให้เหล็กรูออกเนาะที่เป็นสำหรับใส่หัวดูโอ ออกมานะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ถือจบที่คลิปนี้นะครับ การปรับตั้ง ดาวเทียม ทั้งไทยคม แล้วก็ asiasat 5 ถ้าเกิดมีโอกาสจะลองตั้ง asiasat 7 China Sat 6B China Sat 6A ให้ดูแหละครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสไหมเพราะว่าก็ แค่สองดวงนี้ก็พอแล้วจริงๆแล้วก็พอดูแล้วนะครับ เพราะว่า ก็พอดูแล้ว แต่ว่า ก็อยากจะได้จานไทยอีกสักอันหนึ่งจานดาวเทียมอีกสักอันหนึ่งแหละครับเอาไปขึ้นหลังคามุมนั้น เพื่อที่จะ รับ China Sat 6B ดูช่องจีนแต่ว่าณวันนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ นะ ก็2จาน asiasat 5 ไทยคม C band asiasat 5 นะครับ ก็ถือว่าจบ ขอจบการนำเสนอการตั้งดาวเทียมเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการ OTA แล้วก็การค้นหาช่องรายการนะครับ ให้ติดตามดูที่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอไปก่อนแค่นี้นะครับ